สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมไมกี้กับดวงอาทิตย์ ว้าวมากเลยค่ะมุมนี้ ว้าวมากๆ ไมกี้ ไมกี้ คิดว่าทุกๆท่านที่เห็นต้องชอบคลิปนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะลองซูมนิดนึงนะคะ ลองซูมสิ ว้าว สวยงามจริงๆ <laughs> เข้าใจหาที่นอนเล่นเนาะไมกี้ สุดยอดมากค่ะ เราจะไม่ได้เห็นภาพนี้บ่อยๆนะ <laughs> ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม สวยค่ะ สวย อันนี้ขาดชาบูอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ไมกี้เขามองอะไร ชมวิวทิวทัศน์ค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ สวยจริงๆค่ะภาพนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ